สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจากแนวทางของวันที่ 22 เดือน 11จากพฤศจิกายน 2567 มื้อนี้เป็นวันศุกร์เนาะจ้ะสำหรับลาวพัฒนามื้อนี้ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้าย ของ สัปดาห์เนาะวันสุดท้ายจะเจอกันอีกทีคือวันจันทร์เลยสำหรับลาวพัฒนาของเฮาจ้ะสำหรับผลหวยลาวพัฒนาจ้ะแนวทางของวันที่ 20จ้ะวันที่ 20 วันพุธ ให้ไปที่เด่น 29 วิ่งลูดจ้ะสำหรับ ลาวพัฒนาสูตรนี้สูตรเดิม สำหรับผลเจ้า6ตัวคือ ผล6ตัวคือ 30 55 75สำหรับแนวทางของเฮานี่คือเข่าล่าง6ตัวเนาะ30เข่า03เนาะจ้ะมาตัวเน้นเต็มๆอันนี้พี่น้อง FC แต่ละพื้นที่ก็อาจจะแตกต่างกันไปเนาะอันนี้คือบ่ว่ากันเนาะจ้ะขึ้นอยู่กับ แต่ละ ภาคแต่ละพื้นที่เนาะสำหรับ2ตัวล่างสุด4ตัวของเฮากับ3ตัวบน2ตัวบนของเฮาถือว่าพลาดไปเนาะสำหรับมื้อนี้ขอสรุปให้แบบง่ายๆละค่ะเนาะจะเพื่อจะได้กันไปแบบ ไวๆนิดหนึ่งเนาะจ้ะ สำหรับ ลาวพัฒนาของวันที่20ก็คือตามนี้เลยจะส่วนสุด3ตัวกับพลาดไปโอ้โหหาบนหาล่างกันเลยทีเดียวนะจ๊ะถ้าจับหาได้คือปังจับหาบ่ได้ก็คือพลาดเนาะมาแบบนี้เนาะจะหาบนหาล่างแถมมาเบิ้ลอีกต่างหากนะ สำหรับล่างแนวทางของเอจอยขออย่างเดียวอย่ามาเลขเบิ้ลจ้ะสำหรับหวยลาว ถ้ามาเลขเบิ้ลนี่โอกาส ผ่านค่อนข้างสูงนะจ๊ะเพราะว่า เบิ้ลนี่ค่อนข้างจับทางยากเนาะเพราะแนวทางของไอ้จอยหวยลาวนี่ก็บ่ค่อยได้กันเบิ้ลให้เนาะจ้ะ ถ้ามาเบิ้ลเลขเด่นก็คือเขาเด่นวิ่งรูดไปซ้ายวิ่งซ้ายรูดก็คือสี ปังเนาะจ้ะถ้ามาเบิ้ลตัวอื่นก็คือพลาดไปถ้าบ่มาเบิ้ลแนวทางพลาดไปตามสูตรอันก็ว่าไปตามสูตรเนาะจ้ะ สำหรับ มื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้ะมักจังได้แบบไรก็ฝากนำไปเปรียบเทียบแล้วก็พิจารณากันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮาเนาะจ้ะ แอดจอยลงให้2สูตรจะอีกสูตรก็คือเป็นเด่นวิ่งลูดตัวเดียวจะลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบก็ นำไปเปรียบเทียบกันได้จ้ะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะ สำหรับวันนี้ให้ไปที่เด่น0 5วิ่งลูดจ้างวดก่อนนี่คือ หาบนหาหลังอะวันนี้ยังคำนวณได้หาอยู่5สีมาตามสูตรให้หรือบอสียังอยู่ให้หรือบออะไรกะพิจารณาเบิ่งได้นอกจากแต่ว่าแอดจอยมีเด่น2ตัวจะสุดสำหรับลาวพัฒนาเมื่อนี้จ้ะ วันนี้0จับคู่0 2 03 04 05 โอ้ 05 จ้ะตามด้วย06 05ด้วยจ้ะเด้อ สำหรับเด่น5วิรุณหาจับคู่54 56 57 58 59จ้า สำหรับตัวกัน กัน2จ้ะ24 25อยู่ชุดกัน26 3ตัวบนจะ502 057 258 840สำหรับตัวเน้นจ้า3ตัวบนวันนี้ขอเน้นไปที่057 258กัน เน้นไปที่2 26 59 58สำหรับ57ตัวเดิมถ้ามักถ้าชอบตามได้เนาะถ้าบ่มักบ่ชอบตัวเดิมคือปล่อยผ่านได้จ้า04กับ05จ้าอันนี้คือ05จ้าเบิ่งออกอยู่เนาะ เบิ่งฟังบ่เบิ่งบ่ออกฟังอธิบายเอาเด้อจ้าจอยอธิบายให้ชัดเจนอยู่เนาะเสียงดังฟังชัดอยู่เนาะจ้า สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮาวันที่22วันสุดท้ายแนวทางคือตามนี้เลยจะฝากนำไปพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้ามื้อนี้ก็คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆละกันเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจจากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้า มื้อนี้ถ้าศูนย์มาก็ขอให้ศูนย์มาบนมาล่างถ้าหามาอีกก็ขอให้มาบนมาล่างคือจังหวัดก่อนละกันเนาะหาบนหาล่างเนาะจ้าขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า